สบายดีพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าเด้อ อากาศสดใส บรรยากาศยามเช้า บ้านโนนสะอาด <laughs> ทางนั้นเพิ่นปลูกดอกไม้ขายบ่เนาะ สวนดอกไม้ บ้านหลังน่ะ เห็นบ่พี่น้อง คือสิแม่นเพิ่นปลูกดอกไม้ขาย ดอกดาวเรืองบ่ เห็นบ่ มันก็ถ่ายไกลได้อยู่เด้ ดึงกล้องบ่เป็น เขาเจ้าเพิ่นบ่อยู่ มิดสมอยอยู่บ้านหลังนี้ ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่ ไปไส เขาเจ้าบ่ค่อยอยู่บ้านหลังนี้ เด้เพิ่นปลูกดอกไม้ ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรือง หมาเพิ่นอยู่ในหั่น เพิ่นก็เอามาผูกไว้ทางหลังบ้านพี้ล่ะ หมาสองโต ไปผูกไว้ในตู้ปลา มันตากแดดตากหยังเนาะ มันก็ฮ้อน เมื่อคืนนี่ก็ฮ้อน เมื่อคืนอยู่ทางหลังบ้าน สองโตหมาเพิ่น บรรยากาศยามเช้า จักสิพากันไปทางใดมื้อนี้ เห็นสิเพิ่นเว้ากันว่าสิไปเต่างอย ไปหยัง ผาแดง <laughs> ผาหยัง แม่หมอนก็บ่ฮู้ อยากเห็น ให้สิเพิ่นพาไป ไปเบิ่งเด็กๆ กินข้าว นางลุงป้อนข้าวอาตี๋น้อย นางอ้นป้อนข้าวลูก กล้องก็บ่แจ้งเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัย
แม่
โทรศัพท์แม่นี่ก็ได้ หึ อันใด
ก่อน
กินข้าว ทางนี้กินข้าว
กินข้าวเช้าพี่น้อง ปั้นข้าวก่อน อุ้ย
โอ้ย อิหยังคาคอ กินข้าวกับหยัง ปิ้งไก่เมื่อวานนี้ อาตี๋น้อย อาตี๋น้อยเอ้ย แซ่บบ่ลูกกินข้าว
สบายดีจ้า
กินข้าวแซ่บบ่ กินข้าวแซ่บบ่ ฮะ
เอาบ่
ตื่นมาแล้วก็ขี้ไห้ ตื่นมากี่ไห้อาตี๋น้อย
เย็นหาย
เย็นๆ เนาะ ลมเข้ามาเย็น อากาศเย็น
เย็นๆ
เอากิน กินข้าว
นั่งนี่เด้
กินข้าว
กินดิ เอ้ย
มาพี่น้อง กินองุ่นนำกันต่อ
ปั้นข้าวเช้าก่อนพี่น้องเอ้ย
สิพาไปทางใดมื้อนี้
จ๊ะ
โชเฟอร์สิพาไปไสมื้อนี้ หาโชเฟอร์ เอาไปใส่กับไป
ยังแต่งโตกันอยู่พี่น้อง ทางนี้อันต้องห้องห้องซะก่อน
กินมากินแล้วก็ปั่นกินแล้วเช้า กินยา
จำไหม
จำไม่กินนะกิน กินยาได้ กินยา กินข้าวก่อนกินยา ตาย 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 ข้าวเต็มปากอยู่นะ ข้าวเต็มปากอยู่นะ
อยากได้องุ่นนะแหละ นี่ นี่ นี่ลูก
อยากกินองุ่น เอามันไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะอื้อขาคอ เออ ยำมันนั่นน่ะ โอ้ย ข้าวก็มีในปาก แซ่บ
เฮ็ดตังตี แซ่บ เฮ็ดตังตีเอา
เฮ็ดตังตีเข้าปากคนซื่อ
เฮ็ดตังตีป้อนเข้าปาก ว่าเพิ่นก็ได้กิน
เฮ็ดตังตีป้อนเข้าปากว่าเพิ่นได้กิน
อยากเลยค่ะ
อันนี้ที่มันโล โล โลแท้โลว่า
หลายเนาะองุ่น
อ้าว บ้านเจ้าก็ซื้อบ่ได้ได้เลยโลหนึ่งส่ำนี้ กินตาซิ่งนะ
กินนะ
100 พอกิน โลละ 100 บ้านเจ้าโล 40 พัน หากบ่เต็มโล เขาเห็นนะ นี่พอกิน
ข่อยอุ่นท้องไว้เลย เอาไป ไปจะจำ
โอ้ย เอิ้นบ่หมดมือน่ะ บืนให้กินน่ะ จะคือหมากอย่างน้อย มันน้อยๆนั่นนี่นะ
หมักแล้วใช่
หั่นไปใช่
หมากแซง คือหมากเบนหมากเบนหัวแม่
หมักเล็บแมว
อืม หมากเล็บแมว
หมักเล็บแมวมันหน่อยๆทำนี้
เล็บแมวน้อยกว่านี้อีก
ทำนี้
เออสำนั้น
ไปหาพ่อแล้วเนาะ
อยากไปไม่ถูก
ทางนี้อาบน้ำไว้แล้วบอก อาบเตรียมไว้แล้ว
อาบไปแล้วว่าลุกนึ่งเขาจะตีสี่
อีช้างเนี่ยเอาโมมาใส่น้ำของไฟค่ะ
แซลมอนดาราใส่
ก็มาใส่น้
จากมันนะ
ใช้น้ำไว้เอาขึ้นมาลูกน้ำเข่าไปลองมึงเอามา เขาก็หา
ำจุดซึมเข่าเลย ซึมเข่าแล้วมีน้ำ
เออมันแช่ไว้แต่คืนเนี่ยนะ
อืม
น้ำเผา
น้ำเขา ใช่น้ำเขา แล้วเสือเออใส่พวกเอามาให้อะ ไปโทรบอกเอามาให้เอาไปตั้งงานไป ไป มันชื่อเสือให้เขา ว่าไปเบิ่งเสือหมักสีแดงคือไง น้ำผ้า
อืม
ขายเสือให้เบิ่ง แม่หมอนชอบไหมสีนี้แม่หมอนชอบไหมสีนี้ เดี๋ยวหนูซื้อให้
บ่มีหยังอยากเอาลง
เริ่มไปรีบอะไรมันซื้อ
หนีบไปเป็นหัวแม่
นี่ใบกระเพิ่งคือเก่า
นั่นดิ
นั่นแหละ
ต้องเรียบร้อยกว่ากันตั้งเยอะ หิบหนีบแล้วจะมาเห็ดกันแยะอีกข้างหน้า
มาสนิทไว้จ้ะ
อืม
ที่ขอกานั่นหมดเลย
ระหว่างเอาลงมันทะแยะอย่างนั้นกับหนีบไปแล้วเนี่ยอันใดดีจะไปเยื่องแหวนมึงเสือ
เอาอันนี้ขึ้นขักกว่า
เนาะ
ไม่ได้บ่
มันอัน
ไป
หนีบขึ้นนางคักกลัว ระวังเอาลงเหรอเพราะหยังมึงว่าผมจะไปตรง
มันจิก
มันยึดมันงงงงงอยู่ เขาเกิดครอบครัวเขาเหมือนแบบนั้นนะมันพกแบบนั้นนะแม่ มันหนีบไว้
เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนทรงแน่แล้ว
เปลี่ยนมันก็บอกคือ
เอาแต่ทรงเดียว
อาจจะอยากเปลี่ยนช่วงจะต้องเอา แนวรีดมันนี่
แล้วก็ไปยืด
ยืด
เอามาไว้หายแล้ว
โอ้โอ้ตึง
มามึงอยากให้กิน อันไหนเอาให้กินเถอะ
ยืมเลยสัก power bank จะเลยครับ
ลงได้ไหม
เราก็บ่เสียบไฟผ่ามันเลย
มันดีดบ่ขึ้นนี่ เวลาใส่ power bank เสียบแล้วมัน พุ่นขึ้นเลยหน้าจอ เอากดเป็นบ่ได้เลย ปิดเครื่องบ่ได้เลย
เสียบเจ้านี่บ่ได้บ่เสียบใส่อันนี้ก่อนมาเข้าไปจะถือไปใส่เข้าไป
อืม
เออเสียบได้ไหมค่ะ
เรือมันเบิดค่ะ
เจ้าเอาไปน้ำบ่ power bank
เออถือได้เขาก็ถือได้ก่อนนะกดสากโทรศัพท์ก็เต็มหมด
เอาอยู่ในทางบ่ได้
เขาต้องเตรียมสำรองไว้เอาไปไกล สากเต็มระเบิดโทรศัพท์
เต็ม
สากเต็มไปเลย
เล่นดิเอาไหนเล่นดิ
ไปทัน ไปทัน
เฮ็ดจังซี่เด้ออย่าป้อนเด้อ
ก่อนจะปากหน่อยได้มันอืมคาคอได้
เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่อย่าป้อนเข้าปากไปแล้ว
พัตตลาด
น้องก็อยากกินแล้ว
นี่
เพิ่นก็เลยกินแล้ว
นี่กูกินน้ำหวานนะ
บีบไข่บีบไข่เบิ่งเบิ่งแม่เห็ดนะ
กดเถอะฮะ
บีบเอาน้ำใส่
อาหารเสริมส่งใส่น้ำเย็นกินหรือบ่ ผลไม้เสริมนะ เราจะกินลองเบิก
มีผลไม้เสริม
ขันหนาเลยรอด
เนี่ยคอลลาเจนนะ
เขาเอิ้นคอลลาเจน
คอลลาเจนนะ
ขันรถ
ส่งใส่น้ำเย็นกินหรือบ่
ส่งน้ำเย็น
ซองหนึ่งบ่จอกหนึ่งบ่
ที่จริงน่ะเขาส่งแค่ขวดน้ำเนี่ยมันถือไปกินน้ำ
ผมไปกินอย่างส่งกินจอกหนึ่งก็หมดแต่ก็ยาเลยมือละซอง
ถึงซองก็ได้
เออ
แซ่บได้
มันสูงคนละ
เนี่ย
มันสูงคนละ
ต้องปนบ่ ต้องปนใส่น้ำบ่ ปนใส่น้ำเป็นไรบ่
เจ้าคือกินน้ำ
โอ้นั่นบ่
ถึงซองก็แซ่บ
ไปสิกินคอลลาเจนก่อนไปสิกินกาแฟ
กินตาทำเปล่านะแม่
เออกินตามหน้า
พุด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 
คอยพัดอันน้ำผักชีตัวผิวเนียนตัว
เนี่ย
เอานมมาเลย แล้วคัดผิวเราก็เอา
กินนะ
เอาไปลูกนม
กินไปแซ่บไปกินนะ
อืม
ยัง
ผิวมอนมอน
อันนี้พัดผิว
ผิวมอนมอนนะ พอลองลงมือเสาอาบน้ำเบิ่งสิขัดลงเบิ่ง
เอามาใส่ไม้หนึ่งถั่วมะโต
อืม
เอาล่ะ FC ได้ไหมแม่
เอาคลิปนี้กันแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ่มีหยังค่ะลูกทาร้านเข่า ฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้ส่งแม่มอนคนใจสูเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บายจ้า
บ๊ายบาย